ยินดีต้อนรับสู่วิถีคนบาป ช่องที่จะทำให้คุณหันมาทำดี ละชั่ว กลัวบาป มีสติ รู้เท่าทันปัจจุบัน เพื่อให้ชีวิตห่างไกลอบายภูมิ มาร่วมสะสมบุญด้วยกันนะคะ วันนี้นะคะเราชวนมาคุยกันในเรื่องที่หลายคนอาจจะเคยสงสัยอยู่เหมือนกันว่าทำไมชีวิตคนเรานี่มันสั้นยาวไม่เท่ากันเลยนะคะ
ครับผม
บางคนก็อายุยืนมาก แต่บางคนนี่สิคะทำดีมาตลอด แต่กลับอายุสั้นซะงั้น
ครับ
เรื่องนี้เนี่ยในทางพุทธศาสนาท่านมีคำอธิบายไว้ยังไงบ้าง วันนี้เราจะมาลองสำรวจจากคำสอนในพระไตรปิฎกแล้วก็บทวิเคราะห์ต่างๆดูค่ะ
เป็นหัวข้อที่น่าสนใจมากครับ แล้วก็ สะท้อนความซับซ้อนของเรื่องกรรม แล้วก็ผลของกรรมจริง ๆ นะครับ
งั้นเรามาเริ่มกันที่เหตุโดยตรงก่อนเลยดีไหมคะ
ได้เลยครับ
ในพระไตรปิฎกเนี่ยเหมือนท่านจะบอกว่ามีกรรมบางอย่างที่ส่งผลชัดๆเลยกับเรื่องอายุขัยของเรา โดยเฉพาะพวกการเบียดเบียนชีวิตนี่แหละค่ะ
ท่านครับ ใช่เลย ในอังคุตตรนิกายนะครับ พระพุทธเจ้าท่านตรัสถึงกรรมไว้4อย่างที่ทำให้คนเราเกิดมาอายุสั้น อย่างแรกก็คือการมีเจตนาฆ่าสัตว์ อันนี้ไม่ว่าจะลงมือทำเองเลยก็ตาม
ค่ะ
2 คือการใช้การชักชวน หรือแม้แต่จ้างวานให้คนอื่นเข้าไปฆ่า
อืม
3 นี่คือการอนุโมทนา คือแบบว่ายินดีไปด้วยเมื่อเห็นคนอื่นเขาฆ่ากัน
โห อันนี้ก็นับด้วยเหรอคะ
นับครับผม และ 4 ก็คือการกล่าวสรรเสริญคุณของการฆ่า พูดง่ายๆก็คือทุกอย่างเลยนะครับ ที่ไปเกี่ยวข้องกับการพรากชีวิต โดยมีเจตนาเป็นหลัก
ฟังดูแล้ว กรรมพวกนี้มันไม่ได้ส่งผลแค่เรื่องศีลธรรมอย่างเดียวนะคะเนี่ย
ครับผม
แต่มีผลโดยตรงเลยกับความสั้นยาวของชีวิต หรืออาจจะไปถึงภพภูมิหลังความตายด้วย น่าคิดเหมือนกันนะคะ
ถูกต้องเลยครับ แต่ว่านะ นอกจากเรื่องการฆ่าสัตว์โดยตรงแล้วเนี่ย มันก็ยังมีปัจจัยด้านอื่น ๆ อีกนะครับ ด้านการใช้ชีวิตของเรานี่แหละ ที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ในพระสูตรชื่ออนายุสาสูตรนะครับ ซึ่งท่านก็จำแนกเหตุแห่งอายุสั้นแล้วก็อายุยืนไว้หลายข้อเหมือนกัน
อ้าว มีมากกว่าเรื่องฆ่าสัตว์อีกเหรอคะ อย่างเช่นอะไรบ้างคะ พอจะยกตัวอย่างได้ไหม
ครับ มีหลายอย่างเลยที่เกี่ยวกับชีวิตประจำวันของเรานี่แหละครับ เช่น การรู้จักหรือไม่รู้จักทำสิ่งที่เรียกว่า สัปปายะ
สัปปายะ
ครับ คือสิ่งที่มันเกื้อกูล สบายเหมาะกับร่างกายจิตใจเรานะครับ แล้วก็การรู้จักหรือไม่รู้จักประมาณหรือความพอดีในสิ่งที่สบาย คือถึงจะดีแต่ก็ต้องพอดีพอดี
อ๋อ ค่ะค่ะ เข้าใจค่ะ
แม้กระทั่งเรื่องการเลือกกินอาหารที่ย่อยง่ายหรือย่อยยาก อันนี้ก็มีส่วนด้วยนะครับ
โห ละเอียดเหมือนกันนะคะ
ยังมีอีกครับ นอกจากนี้ก็มีเรื่องการใช้เวลาอย่างเหมาะสม การเที่ยวไปในกาลเวลาที่ควรหรือไม่ควร หรือการเป็นคนทุศีลหรือมีศีล
อืม
แล้วก็การประพฤติหรือไม่ประพฤติพรหมจรรย์ หรือแม้แต่การคบเพื่อนนะครับ การมีปาปมิตรคือเพื่อนไม่ดี หรือมีกัลยาณมิตรคือเพื่อนดีๆ ก็ล้วนเป็นเหตุปัจจัยทั้งนั้นเลย
โอ้โห แสดงว่าเรื่องอายุขัยนี่มันซับซ้อนกว่าที่เราคิดเยอะเลยนะคะ
ใช่ครับ
การคบคนการรักษาศีลเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวันนี่ก็ส่งผลโยงใยกันไปหมดเลย ทีนี้ค่ะมีคำถามหนึ่งที่เชื่อว่าหลายคนอาจจะคาใจมากๆเลย
ครับ
ว่าทำไมบางทีเราเห็นคนดีๆ เลยนะคะ ตั้งใจทำบุญสร้างกุศลมาตลอดแต่กลับอายุสั้นซะอย่างนั้น ดูเหมือนมันไม่ค่อยยุติธรรมเลยนะคะ
ประเด็นนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจ แล้วก็ต้องอาศัยความเข้าใจเรื่องกฎแห่งกรรมที่มันลึกซึ้งขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับ คือพระพุทธองค์ท่านสอนว่ากรรมที่เราทำเนี่ยมันให้ผลต่างกรรมต่างวาระกันไป
ค่ะ
บางอย่างก็ให้ผลในชาตินี้เลย บางอย่างก็อาจจะชาติหน้าหรือชาติต่อๆไปอีก
อืม
การที่คนดีๆ บางคนอายุสั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นเพราะว่า อกุศลกรรมหรือกรรมไม่ดีที่เคยทำไว้ในอดีตชาตินะครับ คือ กรรมเก่าอันนั้นมันอาจจะมีกำลังแรงกว่า แล้วมันถึงจังหวะถึงวาระส่งผลก่อน กรรมดีที่ทำในปัจจุบันนี้ครับ
อ๋อ หมายความว่าความดีที่ทำในชาตินี้มันไม่ได้หายไปไหนใช่ไหมคะ ไม่ได้สูญเปล่า
ไม่สูญเปล่าแน่นอนครับ กรรมดีไม่หายไปไหน ย่อมรอเวลาให้ผลเสมอ อาจจะไปส่งผลในภพชาติต่อๆไปทำให้ได้เกิดในที่ที่ดี สุคติภูมิ มีสภาพแวดล้อมที่ดี หรือมีอุปนิสัยที่ดีงามติดตัวไป
ค่ะ
ดังนั้นการอายุสั้นในบางกรณีเนี่ยอาจจะมองอีกมุมก็ได้ว่า เป็นการชดใช้กรรมเก่าให้มันเบาบาง หรือหมดไป เพื่อเปิดทางให้กรรมดีได้ส่งผลในอนาคต สิ่งสำคัญเลยคือ การมองด้วยปัญญานะครับ เข้าใจกลไกของกรรม มากกว่าจะใช้อารมณ์เราไปตัดสินว่า เอ๊ะ ยุติธรรมหรือไม่ยุติธรรม
เข้าใจแล้วค่ะ ฟังแบบนี้แล้วก็ชัดเจนขึ้นเยอะเลย แล้วทีนี้ถ้าเราอยากจะสร้างเหตุปัจจัยให้อายุยืนยาวล่ะคะ ตามหลักคำสอนเลยควรจะปฏิบัติตัวยังไงดีคะ
ก็หลักการง่าย ๆ เลยครับ ก็คือสร้างเหตุปัจจัยที่มันตรงกันข้ามกับเหตุที่ทำให้อายุสั้นนั่นแหละครับ เริ่มต้นสำคัญสุดเลยก็คือ งดเว้นจากการฆ่าสัตว์ การเบียดเบียนชีวิตทุกชนิดอย่างเด็ดขาด คือพยายามรักษาศีลข้อหนึ่งให้บริสุทธิ์ที่สุด
ค่ะ
แล้วก็หมั่นเจริญเมตตาอยู่เสมอ แผ่ความปรารถนาดีไปให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย
อืม
ทำบุญที่เกี่ยวกับการให้ชีวิต เช่น การปล่อยนกปล่อยปลา แต่ต้องทำให้ถูกวิธีด้วยนะครับ หรือการช่วยเหลือผู้ป่วย การถวายยา ก็ถือว่าเป็นการให้ชีวิตเหมือนกัน
ค่ะค่ะ
และที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือ ปรับการดำเนินชีวิตตามหลักสัปปายะที่ว่าไปตะกี้นี้ รู้จักประมาณในการกินการอยู่ การบริโภค เลือกอาหารที่ดีต่อสุขภาพ ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ คบแต่กัลยาณมิตร แล้วก็ตั้งมั่นอยู่ในศีลในธรรมครับผม
ค่ะผม ชัดเจนมากๆเลยค่ะ วันนี้เราก็ได้สำรวจเหตุปัจจัยต่างๆ กันไปเยอะเลยนะคะ ทั้งจากกรรมโดยตรงเรื่องการเบียดเบียนชีวิต แล้วก็ปัจจัยอื่นๆ ในการดำเนินชีวิตประจำวัน
ครับผม
รวมถึงความเข้าใจเรื่องกรรมเก่าที่ส่งผลข้ามภพข้ามชาติ ซึ่งทั้งหมดนี้ล้วนแต่มีผลต่ออายุขัยของเราทั้งสิ้นเลยนะคะ
ใช่ครับ สรุปได้ว่า ความสั้นยาวของชีวิตคนเราเนี่ย เป็นผลมาจากเหตุปัจจัยที่ซับซ้อนจริง ๆ ทั้งจากอดีตและปัจจุบันเลย การที่เราเข้าใจเรื่องนี้ก็น่าจะช่วยให้เราใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทมากขึ้นนะครับ เลือกสร้างแต่กรรมดี แล้วก็ใส่ใจดูแลชีวิตตัวเองให้มันถูกทาง
และก่อนจะจากกันในวันนี้ก็มีคำถามชวนคิดทิ้งท้ายไว้นิดนึงค่ะ ในเมื่อชีวิตนี้มันมีความไม่แน่นอนนะคะ และที่สุดแล้วเราทุกคนก็ต้องเจอความแก่ ความเจ็บ ความตาย
ครับ
การมีอายุยืนยาวมาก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 เลย โดยที่ใจเรายังเป็นทุกข์ ยังวนเวียนอยู่เนี่ย เทียบกับการใช้เวลาที่เรามีอยู่ไม่ว่าจะสั้นหรือยาวก็ตาม เพื่อมุ่งมั่นปฏิบัติธรรมให้พ้นทุกข์ไปเลย แบบไหนกันแน่ที่จะมีคุณค่าที่แท้จริงมากกว่ากัน ก็อยากฝากให้ลองนำไปพิจารณากันต่อนะคะ